ค่ะ
คือในสามสิบวันนี้ทั้งผงไร้ทั้งหมดสมาคมทั้งหมดที่มาร่วมนั้นเราก็แบ่งงานให้
อ่า
เท่ากัน
อืม
ครับ
ทุกวันจะต้องไปขุด
เมื่อขุดศพขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เราทำไงต่อไปเห็นเมื่อกี้เราได้ยินแว่วๆมีการลูดรูดเนื้อรูดหนัง
อ่าอืม
อันนี้เจอถ้าศพที่ยังสดอยู่
ยังสดอยู่
ก็ต้อง ก็ต้องลูบ ยังไม่ขุดออกมายังยังเพิ่งฝังใหม่ๆมันก็ยังเป็นสังขยาอยู่
ยังไม่แห้ง
ประมาณมะขามเปียกได้ไหมครับ
ยุยยุย
นั่นอะไรมาครับเปรียบอย่างนั้นอ่ะยืด
เออยุยยุย
ยุยยุย
ก็ต้องใช้มือลูบ
ลูดนะฮะลูด
ลูด
แล้วพวกเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็จะลูดกัน
ไม่ใส่ถุงมือเลย
อันนี้จริงๆคือว่าถ้าพวก คนจีนนะ
ค่ะ
ฮะ
เขาถือว่าอันนี้เป็นสร้างบุญมหากุศลนะเป็นบุญที่สูงใหญ่มากเลยนะ
ใช่
อืม
คือการทำพิธีล้างป่าช้า
หาบุญ
ครับครับ
ไม่ใช่ได้บุญเฉพาะคนรูดเนื้อนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มา
เอาขึ้นมานี่พอพอจะรู้ไหมไหนหญิงไหนชาย
ต้องเสี่ยง
อ๋อใช้เสียงเอา
ต้องเสี่ยงป่วยกันนะ
อ๋อมีเสียงเสียง
ป่วย
ต้องเสี่ยงฮะ
อีกอะฮะ
หาต้องเสี่ยง
อ่า
ต้องเสี่ยงชิงสีครับมันก็ว่าเขาก็
อ๋อนี่ก็เป็นเป็นวิธีอีกอันหนึ่ง
ฮะ
มี
อีก
ครับว่าเก็บ
ที่อันหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้ว ชุดนี้เรียงเสร็จแล้วเราจะต้องเอาป่วยมาเสี่ยงว่า
หญิงชาย
จุดทุกว่า ขอให้บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วเขาบอกไงฮะ
แล้วกระดูกนี่ครบไม่ครบ
เขาบอก
อืม
อ่า
ไงฮะ
ถ้าเราแล้วแต่เราอธิษฐานเราจะบอกว่าถ้าศพอันนี้เป็นผู้ชายก็ขอให้ป่วยเนี่ยหงายอันหนึ่งคว่ำอันหนึ่ง
อ๋อ
แค่นี้เขาเรียกว่าเส่งป่วย
อ๋อ อ๋อ สิงป่วย
นะหงายอันหนึ่ง
อัฐิของท่านนำขึ้นมาหมดแล้วเราก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะ ก็ขอการเสี่ยงทายสักครั้งหนึ่งขอท่านผู้อาวุโสช่วยชี้แนะด้วย ถ้าอัฐิของท่านเป็นผู้ชายขอให้การเสี่ยงทายออกมาในลักษณะอย่างนี้ ถ้าท่านเป็นผู้หญิงขอให้แตกต่างไปอย่างนี้ ขอท่านผู้อาวุโสชี้แนะอีกครั้ง
อ้าว
เนี่ย
ผู้ชายนะครับ
แล้วคนเสี่ยงที่จะต้องเป็นเราตัวเราตัวก็ต้องเป็นพี่ใหญ่
ฮะ
ต้องเป็น
ฮะ
คือไม่ใช่ใครใคร
พี่ใหญ่
อ่าคนคน
ซีซัวเสียงนะ
ไม่ได้
คนที่คนที่ถือเขาเขาเรียกว่าเหล่าตัวแต่งตั้งขึ้นมา
ไม่ได้
ฮะ
นะใน ในงานล้ำป่าช้าแต่งตั้งขึ้นมา เป็นเหล่าตัว
เนี่ยก็คนนี้แหละเสียง
อืม
คนนี้
คนเดียวไม่ใช่
ม
ต้องเป็นคน
คนอื่นซีซัวเสียงไม่
ี
ไม่ได้ต้องมี
ได้
ครับ
เสร็จแล้วเข้าไปทำอะไรต่อฮะ
เมื่อกระดูกเสร็จแล้วก็แบ่งนี้แบ่งชายก็ไปกองหนึ่ง
ครับ อ่าคัดไปฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้ไอ้วิญญาณมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่
อ่าล่องลอย
อ่ามันล่อง
อ่ามันล่องลอยอยู่
คราวนี้
ลอยอยู่
ก็ต้องทำพิธีอีกเทพเนี่ยก็จะมีแค่แค่เป็นร่มอันหนึ่งแค่ธงห่วง
ไอ้ธงห่วงเอาเราธงห่วงนี้ไป
มีร่มอยู่อันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเนี่ยจะจะสวดเรียกวิญญาณทั้งหมดเนี่ยมาคืนอยู่เนี่ยแค่แค่กลมๆอย่างเงี้ยแล้วมาอยู่ทางใต้นี้ให้พักอยู่ตรงนี้ก่อนเข้าแคมป์ไง
อืม เข้าแคมป์เข้าแคมป์
อ่าเข้าแคมป์ไว้ก่อนอ่าเข้าแคมป์ไว้ก่อน
วิญญาณทั้งหมดจะเก็บอยู่ในในใน
ค่ะ
ขยายความนิดนึงว่าอย่างตุงของคนคนทางเหนือใช่ไหมยาวๆใช่ไหมคะ
อันนั้น อ่า
ครับ
คนทางเหนือจะเชื่อว่าไอ้ตุงเนี่ยคือบันไดที่จะไต่ขึ้นบนสวรรค์
อ่า
อ่า
คนจีนก็เช่นกันเขาก็จะมีอะไรยาวๆลงมานะคะยาวๆการเป็นหนึ่งว่าอันนี้ก็คือเป็นทางที่วิญญาณเนี่ยจะขึ้นไปสู่ทางนั้นได้
อืม
สู่สวรรค์ได้
หาสู่สวรรค์ได้
เป็นเพื่อทั่ว
พอเก็บกระดูกมาเรียบร้อยก็พร้อมที่จะเผาใช่ไหมครับ
ฮะเราต้องต้องรอฮะ
ต้องรอเลิก
รอท่านดูวัน เทพมาดูวัน
ท่านก็คือร่างทรงดูอีกทีหนึ่งครับ
อ่าต้องสร้างเมนขึ้นมา
เผา เผารวมกันหมด
แล้วก็เผารวม
เท่าฐานที่เผาจากกระดูกไปไว้ที่ไหนครับ
เอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปเผาฮะเอาไปเผารวม
เผาเผาแล้วได้ได้ขี้เถ้าอะ
ที่สุสาน
อ่าขี้เถ้าเอาไป
ค่ะ
ที่
ทำไง
เอาไปทำ
เท่านี้จะเอาไปเผาเอาไปฝังฝังรวม
รวมเลย
ครับแล้วเราจะต้องกลับไหว้ทุกปี
วัดวัดในฮวงซุยหลวง
อันนี้เป็นการเสร็จพิธีเลยไหมฮะ
นะฮะฮวงซุยรวมเขาเรียกว่าฮวงซุยรวมเสร็จพิธีฮะ
เสร็จพิธีเลยไหมฮะอันนี้ เสร็จพิธีเลย
ครับ
เสร็จแล้วเราต้องมาทิ้งกระจาก
ครับผม
พอฝังเสร็จแล้ว
ทิ้งกระจาก
ต้องมาทิ้งกระจากอีก
ทำไมก็ถึงเรียกทิ้งกระจาก
ทำบุญ สร้างบุญกุศลให้แก่พวกนี้
เทกระจาดงานทิ้งกระจาด
เทกระจากฮะ
งานเอาอย่างนี้นะครับคือเท่าที่ฟังพิธีการล้างป่าช้ามาทั้งหมดนี่ผมว่าเป็นวิธีหนึ่งที่จะสามารถติดต่อวิญญาณนะครับเพื่อที่จะอย่างที่อาจารย์ว่าทุกทุกอะไรนะฮะจากทุกข์ให้ไปเป็นสุขซะ
อ๋อ
เอาจากทุกขติไปสู่สุคติ
นะ อ่า สุคตินะครับก็คือเป็นการช่วยเหลือกันนะครับแม้ว่าตายไปแล้วนะครับคนมีชีวิตอยู่ก็ยังได้ช่วยเหลือได้นะครับผมเราจะ
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ช่วงหน้านะคะก็คงจะเป็นเรื่องราวของพิธีการล้างป่าช้าที่จังหวัดระนองเพราะว่าเห็นบอกมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะทำพิธีด้วยเราจะมีภาพเหตุการณ์ในวันนั้นมาให้ชมกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาคุยกับแขกรับเชิญทั้งสามท่านเกี่ยวกับเรื่องของพิธีการล้างป่าช้ากันอีกสักครั้งหนึ่งในตอนท้ายนะคะอ้าวพักกันแป๊บแล้วเดี๋ยวกลับไปพบกันค่ะ
มี ครับ ครับ ครับผม
สุขสยองของค่ำคืนนี้ชมรมขนหัวลุกจะพาท่านผู้ชมเดินทางลงสู่ภาคใต้ ยังจังหวัดระนอง เพื่อไปสัมผัสกับเรื่องราวของพิธีล้างป่าช้า ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวพันกับการปลดปล่อยวิญญาณของผู้ตาย ให้ไปสู่สุคติ เริ่มพิธีกรรมวันแรก คือการแสวงหาน้ำทิพย์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำมาใช้ประกอบพิธีในครั้งนี้ โดยไม่มีใครทราบล่วงหน้ามาก่อนเลยว่า บ่อน้ำดังกล่าวอยู่ที่ใด นอกจากร่างทรงผู้ทำหน้าที่นำทางไปค้นหาเท่านั้น การเดินทางแสวงหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ กินเวลายาวนานกว่าห้าชั่วโมง ในที่สุด ร่างทรงก็พบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่เดินทางมาแล้วกว่าสิบกิโลเมตร บริเวณที่ค้นพบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นบริเวณที่แสนจะธรรมดา จนไม่น่าเชื่อว่าจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้ เพราะเป็นเพียงบ่อน้ำบาดาล ที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จของชาวบ้านในละแวกนั้น ขณะที่ถ่ายทำเป็นเวลากลางคืน ทางรายการไม่สามารถบันทึกภาพภายในบ่อน้ำได้ชัดเจนไปมากกว่านี้ และเท่าที่ทางทีมงานได้ไปสัมผัสบรรยากาศในวันนั้น มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า น้ำในบ่อที่ถูกตักขึ้นมา มีลักษณะใสราวกับตาตั๊กแตน ซึ่งแตกต่างไปจากน้ำบาดาลทั่วไป หลังจากนำน้ำขึ้นมาจากบ่อ และเดินทางกลับไปที่โรงเจ ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นระหว่างทาง เมื่อกลุ่มผู้ร่วมในขบวน มีอาการคล้ายวิญญาณเข้าสิง จากคำบอกเล่าของผู้ที่มาร่วมในพิธีได้บอกกับเราว่า บุคคลผู้นี้ถูกวิญญาณของเทพเข้าร่าง เพื่อปกป้องน้ำทิพย์จากวิญญาณร้ายที่เร่ร่อนตามท้องถนน ซึ่งจะมาแย่งชิงน้ำไป แต่จากการตั้งข้อสังเกตของทีมงานได้สันนิษฐานว่า บุคคลที่เชื่อกันว่าโดนวิญญาณเข้าสิง อาจจะตั้งใจแสดง เพื่อทำให้บรรยากาศของพิธีกรรมดังกล่าว ดูศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น และเรื่องราวความอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้ง ที่สุสานศพไร้ญาติวัดป่าช้าจังหวัดระนอง ซึ่งเป็นเรื่องราวของเซียนที่วิ่งปักตามหลุมศพ แทบไม่น่าเชื่อว่า บริเวณป่าช้าที่มีความกว้างใหญ่ไพศาล เหล่าเซียนจะสามารถชี้หลุมศพได้ถูกต้อง ถ้าจะวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เห็นเกิดขึ้นจากการคาดเดา ก็น่าจะเป็นการคาดเดาที่แม่นยำมากพอสมควร บุคคลผู้นี้เรียกกันว่าเหล่าตัว เป็นผู้ทำการเสี่ยงทายไต่ถามดวงวิญญาณของผู้ตาย ว่าเป็นหญิงหรือชาย ชิ้นส่วนที่นำขึ้นมาครบหรือไม่ และศพนี้มีความแปลกตรงที่ได้เสี่ยงทายไต่ถามดวงวิญญาณไปแล้วถึงสองครั้ง ผลการเสี่ยงทายก็ยังออกมาว่าไม่ครบ เราลองมาติดตามดูกันว่าการเสี่ยงทายของเหล่าตัวผู้นี้จะถูกหรือผิดและในที่สุดก็หาพบเป็นกระดูกปลายนิ้ว ซึ่งมีขนาดเล็กมาก เรื่องราวของความแปลกเหลือเชื่อในพิธีล้างป่าช้า ยังมีอีกมากมาย ซึ่งไม่อาจจะนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้หมดภายในวันนี้ ติดตามชมตอนจบของอาถรรพ์พิธีล้างป่าช้า ในวันศุกร์หน้าอย่าพลาด
เป็นไงคะหลังจากที่ชมไปแล้ว
คุณคุณสำหรับคุณผู้ชมบอกคุณคุณก็ผมทำบ่อยเหลือเกินนะอ่า
คุณคุณอย่างนี้คุณคุณนะเจอกับเหตุการณ์ของพิธีการล้างป่าช้าเนี่ยมาหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะเออคุณบรรยงนี่เจออาถรรพ์อะไรบ้างไหมคะเกริ่นๆไว้ก่อนแต่ยังไม่เล่าลึกซึ้งนะคะ
ไปล้างเสร็จแล้วกลับมากินนี้จะไม่หลุดเลยติดอยู่ตลอดเวลา
ติดอยู่ที่ไหนที่มือหรือที่จมูก
ติดอยู่ที่ จมูก
ติดอยู่ที่จมูก
ครับ เพราะว่าไล่แต่กลิ่นอันนี้ครับ
อืม
มันมัน
ตลอดวนเวียน
อย่างที่ผมกลับมาฮะเหม็นแล้ว
ฮะ
ทางนี้ติดอยู่นานไหมคะ
กลับมา ก็วันกว่าๆได้มั้งฮะมันติดเข้าไปอย่างเงี้ยมันติดอย่างที่ที่บอกเลยนะมันมันติด
อ่า
มันเข้าไปในป่าช้า
เราแค่ไปดูเขาเองนะครับแล้วเหม็นจริงเลย <laughs> ติดกลับมาบ้าน
อืม
ค่ะ
อาจารย์ก็สั่งแล้วสั่งอีกครับเวลาไปทำงานให้ปิดปาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปซีซัวพูด
เงียบไว้
ห้าม
คิดได้ใช่ไหมครับ
ปากมากไม่ได้
ห้ามพูดเล่นด้วยนะ
ห้ามพูด
ห้ามพูดเล่นด้วย
เช่นยังไงพูดเล่น
เออไม่ได้ฮะหุยน้ำลายยังไม่ได้เลย
เอ่อ เดี๋ยวที่โจ๊กเออถือน้ำลายก็ไม่ได้
โอ้
เล่าเรื่องตลกสกปรกก็ไม่ได
มันไม่ได้นะค้รับ
เรื่องลามกก็ห้าม
ห้าม
ซึ่ง
พูดห้าม
พูด
เหมือนเป็นการไปดูหมิ่นศพทั้ง
เลย
ครับ
หลายนี่ไม่ได้เลย
ห้ามเลยห้าม
ครับ
ห้าม
เลย
ถือถือเป็นข้อห้ามในพิธีล้างป่าช้าเลยมั้งครับ
ไม่คิดแล้วครับถ้าเกิดคิดเนี่ย
ใช่ฮะ
อ๋อ
ถือถือว่าเป็นข้อห้ามเลย
เพราะว่าไม่งั้นก็จะตามติดกันอยู่นี้ตลอดเขาบอกถ้าบอกว่าเหม็นนี่จะเหม็นอยู่ทั้งวันทั้ง
ครับ
และอีกประการหนึ่งที่คุณหนึ่งเหมือนอาจจะว่าเข้ามาทวงเข้ามาขอ
คืนไม่เลิกอืม อืม
บางคนที่
ให้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้ามาขอ
คือจริงๆบางคนที่เรียกว่ามีเคยปรากฏนะ
ฮะ
ไปพูดสิ่งที่ไม่ดีหรือความไม่ดีนะเดี๋ยวขับรถออกไปก็ ได้ได้
เจอเอง
ได้เจอดีอ่ะ
เจอเองเลยโอ้
เจอเองเลย
เออ
โหอย่างนี้ปิดปากไว้ให้สนิทดีที่สุดเลย
ครับผมครับ
นะคะอ้าวติดกันไว้
อ้าว ติดกันไว้ฮะ
ครับ
เรื่องของอาถรรพ์อะไรต่างๆแค่เกริ่นๆพอเป็นน้ำกระสาย
ครับ ศุกร์นี้หมดไปซะแล้วเวลาเรานะครับ
นะคะงวดหน้านะคะศุกร์หน้าเราจะมีเรื่องราวพิธีการล้างป่าช้าที่จังหวัดระนองนะคะซึ่งเจออาถรรพ์หลายอย่างเขาบอกว่าขุดศพเนี่ยนะคะไปเจอศพไม่เน่าก็เจอ
ครับ ครับ นี่
กุมารทองก็เจอ
กุมารทอง ฮะ
แล้วก็ที่แปลกก็คือผู้ที่เสียชีวิตไปประมาณสี่ สามสี่ปีสี่ห้าปีนะคะขุดออกมา ร่างกายตัวอื่นแห้งหมดเป็นกระดูกโผล่มาแต่ที่หนึ่ง ซึ่งยังสดอยู่เหมือนเนื้อสดๆที่คุณธงบอกว่าขายตามตลาด
ครับผม บริเวณที่ว่านั้นเป็นรอยสักอยู่ตรงนี้นะครับผม
รอยสักยันปอดยังอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ครับรอยสัก ปอดยังอยู่ครับเนื้อนี่กรีดไปยังแดงๆที่แรกกรีดไม่เข้านะครับนี่นี่
อ่า
อาจารย์ไหนนั้นรอยสักรอยนั้นเป็นรูปอะไรโอ้โหหนุ่มฉกรรจ์
ศุกร์หน้าศุกร์หน้าจะมาคุยกันนะคะนี่รอยสักยังอยู่เป็นเนื้อสดๆศุกร์หน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้ค่ะ
เริ่มสนใจแล้ว ครับ อ่า ครับผม
อืม
แม่มหัศจรรย์มาก
อืมนะคะโดยแขกรับเชิญของเราก็ยังอยู่กับเราในศุกร์หน้าเช่นเดียวกันนะคะอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ คุณหนึ่งก็อยู่อาจารย์ก็อยู่คุณยงก็อยู่กับเรานะครับผม
ค่ะ อืม
งั้นอาทิตย์ศุกร์หน้าแล้วก็มาเจอกัน
เรากลับมาพบกันในเรื่องราวพิธีล้างป่าช้าที่จังหวัดระนองศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะคะคุณบรรยงถาวรธวัฒน์นะคะอาจารย์วิโรจน์นะคะแล้วก็คุณหนึ่งวรเชษฐ์นิ่มสุวรรณขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ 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 ครับผมขอบคุณครับแต่ยังอยู่กับเรานะยังอยู่กับเราอยู่ครับผม
อ่า ศุกร์หน้ากลับมาพบกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะก็สืบเนื่องจากเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะเราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมของการ ล้างป่าช้านะคะซึ่งถือว่าการล้างป่าช้านั้นเป็นการส่งวิญญาณเข้าไปสู่ที่สุคตินะคะเราก็นั่งคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะแล้วก็แขกรับเชิญทั้งสามท่านที่อยู่กับเราเมื่อศุกร์ที่แล้วตอนนี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้นะคะแนะนำกันอีกทีนะคะอาจารย์วิโรจน์ตั้งวณิชนะคะคุณบรรยงถาวรธวัฒน์และคุณวรเชษฐ์นิ่มสุวรรณค่ะสวัสดีค่ะ อ่านั่งกันอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมที่จะมาคุยเรื่องราวต่างๆนะคะแต่หายไปหนึ่งท่านนั่นก็คือท่านรองประธานฝ่ายพิธีกรรมก็คือท่านรองประธานธงเคยนั่งตรงนั้นตอนนี้อาจารย์ไปนั่งแทนแล้วหายไปแล้วไม่ได้ไปไหนค่ะส่งไปที่จังหวัดระนองเพราะเราเกริ่นกันไว้เมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะว่าเราจะไป งานล้างป่าช้าที่จังหวัดระนองเพราะว่าที่นั่นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าขุดศพ